แนวทางที่จะพิจารณาใหม่มันก็คงจะ ไม่เลวร้ายกว่า4 มีนาแน่นอนเพราะนี่เป็นตัวอย่างแล้วนะฮะท่านทราบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วว่ากฎกติกาที่ออกมาให้เราเลือก2วิธีนั้นพวกเราทำยาก
ไม่ได้ คนพิการได้ไงคนพิการอ่ะ
เข้าใจครับเข้าใจ ขอทุกคนฟังผมนะฮะมันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วพวกเราจะได้แยกย้ายนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโควิดด้วยนะฮะ ที่ผมบอกว่ายากเนี่ย สำหรับคนที่มีความพร้อม ยังยาก แต่คนที่ไม่มีความพร้อมอย่างที่คุณลุงคุณป้าบอกเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็กราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับว่า ประกาศวันที่4 มีนา ยุติลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้นะฮะจะให้ทัวร์ของคณะกรรมการปิดประกาศแล้วก็กระจายไปในรายกลุ่มของพวกเรานะฮะ
บอกชื่อทนายทีครับ
ทนายโป้ง
บอกชื่อทนายก่อนครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าไอ้คำสั่งเนี่ย ฟังผมนะครับคำสั่งวันที่4 มีนาเขาเริ่ม16 มีนา แล้วท่านจะยกเลิก16 มีนาเพื่อประชุมบอร์ดวันที่24 มีนา
24
ใช่แล้ว
แค่งวดเดียวนะ
ถูก
ถูกต้องโอเค
แล้วจะประชุมวันที่24ผลประชุมวันที่24มันก็จะมีผลวันที่1 เมษายนนะฮะเพราะงั้นมันเป็นระดับตามขั้นตอนนะฮะแต่ก็ถือว่า ปลดล็อกได้
แค่งวดเดียว
ก็ถือว่าท่านผอ.ได้ปลดล็อกแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
ขอชื่อทนายหน่อยครับ
พวกเราจะรอประกาศนั้น อยู่ที่นี่ก่อนนะครับจนกว่าจะเห็นประกาศตัวจริงครับ
ไม่เป็นไรครับเรามีตรงนี้อยู่แล้วผอ.เขียนด้วยมือผอ.เองนะ แล้วผอ.ก็เซ็นสดๆเลยนะฮะ
เรารอบเดียว
แนะนำชื่อที่ทนาย
งั้นโอเคนะครับงั้นพวกเราก็ น่าจะกลับบ้านกันได้นะฮะ
แนะนำชื่อหน่อยแนะนำชื่อหน่อย แนะนำชื่อหน่อยครับแนะนำชื่อหน่อยขอชื่อทนายหน่อยครับขอชื่อทนายหน่อย
ขอชื่อทนาย
ที่
ขอชื่อนะผมชื่อเกียรติคุณต้นยางนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ถูกต้องแล้ว
แล้วเดี๋ยววันที่24ถ้าคุณทำยังไงแล้วเรามาอีกเอง
27
นะครับ